สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ส่องพระกันนานเลยนะครับ ด้วยภารกิจนะครับ หลายๆอย่างก็ ทั้งเซตฟาร์มปลากัดนะครับ แล้วก็งานในหน้าที่ประจำ ก็ไม่ได้ส่องไปพักใหญ่นะครับ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆนำเสนอหลากหลายมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็น ช่อง ที่ผมอยากทำเพื่อสื่อสารกับ ทุกท่านนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สังคมไทยเนี่ยนะครับ เป็นสังคมที่ มีวัฒนธรรมที่งดงามนะครับ เรามีทั้ง ชาติศาสนานะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ แล้วการพัฒนาด้านการเมืองเราก็ พัฒนากันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็หวังว่าจะ <coughs> เห็นสิ่งต่างๆดีขึ้นนะครับ ในยุค เราที่สร้างไว้ แล้วลูกหลานเราที่ ได้สานต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องช่วยกัน นะครับ ทำสิ่งดีๆนะครับ ให้เกิดในแผ่นดินไทยมากๆนะครับ วันนี้ผมนำพระ เครื่องนะครับ ที่เรียกว่าแปลกตานะครับ สำหรับผมก็เห็นองค์เดียวนะครับ เดินสนามพระมา 20 เกือบ 30 ปีก็เห็นองค์เดียวละนะครับ เป็นพระ ขอเรียกว่า พระยอดขุนพล กรุวัดพระบางกระจะ จันทบุรีนะครับ เป็นพระกรุเดียวกันกับพระยอดธง กู้ชาติ นะครับ ซึ่งก็ เลื่องลือนะครับใน จันทบุรีแล้วก็ระดับประเทศนะครับ ถ้าพูดถึง พระยอดธงกุวัดพระบางกระจะ องค์นี้เป็น พระยอดขุนพลนะครับ กรุวัดพระบางกระจะ พระเนื้อชินเงินนะครับ เนื้อเดียวกันกับ พระยอดธงวัดพลับนะครับ เหตุที่ผมเรียกว่าเป็นพระยอดขุนพลเนี่ยนะครับ เนื่องจาก ในการสร้างนะครับ โดยสมัยพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับ ก็ อยู่ในช่วงศึกสงครามนะครับ ซึ่งก็ พระองค์ก็กู้ชาติจาก พม่านะครับที่มาลุกลานนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงหนึ่งของ การต่อสู้ของคนไทยนะครับเพื่อ รักษาแผ่นดิน พระองค์นี้เป็น พระ ทรงนะครับทรงเนี่ยคล้ายๆกับ พระเมืองกาญนะครับ พระ ท่ากระดานนะครับ เป็นพระนั่ง นะครับ ศิลปะ ในยุคนั้นก็จะเป็นศิลปะ ของ อยุธยานะครับ ท่านลองสังเกตเนื้อพระนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อพระที่เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยเรียกว่า แท้ตาเปล่าเลยนะครับ แท้ดูง่าย เลี่ยมก็เลี่ยมแบบโบราณนะครับ ซึ่งก็เป็น เจ้าของเดิมเป็นคนพื้นที่นะครับแถววัดพลับนะครับ ผมเช่าพระชุดนี้มา ได้หลายองค์นะครับแต่ว่า มีแบบนี้องค์เดียวนะครับ วันหลังจะนำมา ให้ท่านได้ชมนะครับ วัดพลับนะครับเป็นวัดที่ มีชื่อเสียงนะครับ แห่งหนึ่งของเมืองจันทร์ ในการพบพระเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่า เจดีย์นะครับ ได้ถูกฟ้าผ่านะครับแล้วก็ชำรุด ก็มีพระแตกกรุออกมานะครับ ในชุดนั้นเนี่ยมีทั้ง เนื้อทองคำนะครับเนื้อเงิน แล้วก็ชินเงิน นะครับ รวมถึงเนื้อที่เรียกว่าทองดอกบัวนะครับ รูปแบบพระก็มี หลายรูปแบบนะครับแต่ว่าที่รู้จักกัน อย่างกว้างขวางก็คือพระยอดธงกรุวัดพลับ บางกระจะนะครับ ที่เรียกว่ายอดธงกู้ชาติ องค์นี้ก็เป็น พระที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นหากดูนะครับว่า รูปแบบศิลปะนะครับ ศิลปะสุโขทัยเนี่ยศิลปะ อยุธยานะครับ แต่องค์นี้สวยนะครับสวยผมมองเหมือนพระ ท่ากระดานนะครับแต่ท่ากระดานก็จะเป็น ชินตะกั่วนะครับแต่นี่เป็นชินเงิน พระพักตร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ พระเกศานะครับมีทรงคล้ายๆเป็น รูปบัวใช่ไหมครับนะครับ น่าจะมีหน้าตานะครับ แต่เนื้อพระก็กร่อนไปเยอะนะครับ หากจะพูดถึง พุทธคุณของพระกุวัดพลับเนี่ยนะครับ ก็ คงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ เป็นพระนักรบ ผมอยากจะเชื่อมโยงนิดหนึ่งนะครับ วันนี้อาจจะได้ ดูพระประมาณนี้นะครับ ดู ศิลปะดูเนื้อนะครับ พุทธคุณองค์นี้ ผมถือว่าเป็น หนึ่งเดียวนะครับ เป็นพระที่ แท้แปลกตานะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักน้อย ในวันนี้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ผมอยากจะนำท่าน ชมเมืองจันทร์หรือว่าเมืองฝั่ง ตะวันออกนะครับ เพิ่มขึ้นให้ท่านรู้จัก แล้วก็ภูมิใจในความเป็นไทยเพิ่มขึ้นนะครับ ดู แหวนกันนิดหนึ่งนะครับ แหวนนี่เรียกว่าแหวน สตาร์นะครับ สตาร์บุตร เป็นพลอยสตาร์บุตรนะครับ ความแข็งระดับ 9 นี่ก็พบที่ บางกระจะนะครับ จังหวัดจันทบุรี นะครับ เป็นพลอยที่ หายากนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียง ถ้าแสงไฟนะครับ ถ้า อยู่กลางแดดเนี่ย เราจะเห็นเป็น แฉกๆนะครับ เป็นดาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแทรกรูปไว้ให้ท่านนะครับ นี่ก็ทั้งวงนะครับ ฝีมือคนไทย ทำได้แข็งแรงนะครับ อยู่กับผมก็น่าจะ เกือบ10 ปีแล้วนะครับ หรือกว่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ นี่เป็นถือว่าเป็นประจำกายนะครับ ผมมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ก็เป็นความภูมิใจนะครับ อันนี้เป็น พลอยจันทร์เหมือนกันนะครับ Blue Sapphire มี บุตรบางกระจะนะครับ อันนี้ไพลินครับคิดชื่อไม่ค่อยออกนะครับ ไพลินบางกระจะ เป็นพลอยแข็งระดับ9นะครับผมก็ใช้ค่อนข้าง สมบุกสมบันนะครับ นะแต่ความแข็งแกร่งก็ ทำให้เขารักษาความงามอยู่ได้นะครับ ดูเหลี่ยมนะครับคมชัด นี่ก็อยู่กับผมมาอย่างยาวนานเหมือนกัน นะครับ ถือเป็นของใช้ประจำกายนะครับที่ ภูมิใจ ที่นำมาให้ท่านชมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น แหวนนะครับ เป็นพระเครื่อง นะครับ เนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่านี่คือ เมืองจันทร์ นะครับ แล้วสำคัญคือ ผม เป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่ไทยเรามีแล้วคนอื่นไม่มีนะ ผมภูมิใจนะครับแล้วก็เชิดชู สร้อยเส้นนี้นะครับ เป็น พลอยนะครับของไทยเหมือนกันนะครับที่เรียกว่า นึกชื่อไม่ออกนะครับเดี๋ยวค่อย นึกอีกทีนะครับแต่สำหรับพระนี่หลายท่าน คุ้นเคยนะครับก็เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเมืองพิษณุโลก ฝีมือช่างทองก็ เป็นฝีมือช่างที่จันทบุรีนะครับ โกเมนครับสร้อยโกเมนหนองบอนนะครับ ก็จังหวัดตราดนะครับเป็นโกเมนเนื้อดีนะครับ คุณภาพสูง นะครับในแหล่งสำคัญของโลกนะครับ ที่อื่นที่เป็นแอฟริกาก็ ไม่สวยเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นของดีเมืองไทยนะครับ หลายท่านอาจจะถามต่อนะครับเสื้อมะฮ่อมครับ มะฮ่อมเมืองแพร่นะครับ นาฬิกา โอเมก้าสวิสครับ ของใช้ประจำกายเนี่ยนะครับยังไงเราก็จำได้นะครับผมคงไม่ไปยืมของใครมาใส่ นะครับเพราะว่าถ้าทำหายก็กลัวเจ้าของก็จะเสียใจนะครับ ครับก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ วันนี้ นำ พระนะครับ นำแหวน นะครับนำเสื้อมาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นการเปิด สู่การส่องพระอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วยังไงก็ตามเนี่ยนะครับผมยัง แล้วยังไงก็ตามเนี่ยนะครับผมยังเขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับที่คิดว่า น่าจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ การเกษตรไทยนะครับ ให้เข้าสู่ การเป็นผู้นำโลกนะครับ ในการผลิต สินค้าเกษตร ที่เป็นพืชอาหารที่มีคุณภาพสูง นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทางรอดของเกษตรกรไทยนะครับ หนังสือเล่มนี้ผมเขียนไว้ ประมาณสักประมาณ2หรือ3ปีแล้วนะครับ น่าจะประมาณ2ปีนะครับ เขียนเสร็จก็ วางขายในอีบุ๊กนะครับแล้วก็มีคนเข้าไป อ่านพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังนะครับก็จะ นำมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับว่าการเกษตรบ้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ พี่น้องเกษตรกร ถึงจะลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็อยู่ในสังคมที่ มีคุณภาพชีวิตนะครับที่ สมบูรณ์นะครับทัดเทียมกับอาชีพอื่นๆนะครับ ก็ถืออยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ แล้วก็มีรายได้ที่ดี นะครับอันนี้ก็ เขียนไว้แล้วนะครับวันหลังจะนำมา พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ครับในวันนี้ก็ ขอพูดคุยกับทุกท่านประมาณนี้นะครับ เอาแค่เมืองเมืองเดียวนะครับมีทั้งพระ ทั้งพลอย นะครับ อย่างเมืองจันทร์เนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ธรรมชาติก็มีภูเขา น้ำตกทะเล นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารมี ครบข้าวปลาอาหารแล้วก็ ผลไม้นะครับท่านก็คงรู้จักดีนะครับ เพราะฉะนั้น ในประเทศไทยมีตั้งหลายจังหวัดนะครับ77 จังหวัดเนี่ยมีอะไรดีเยอะถ้าเราช่วยกัน เจียระไนช่วยกันพัฒนานะครับ บ้านเมืองนี้ จะเป็นบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความสุขนะครับ ช่วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลกที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดย search ชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ